สวัสดีครับเพื่อนๆแฟนเพจสุนทรนครสวรรค์ซื้อขายรถยนต์รถบรรทุกมือสองและทาง YouTube รถบรรทุกมือสองสุนทรนครสวรรค์ครับ วันนี้มีรถบรรทุกหกล้อกลางเข้าใหม่ครับเป็นรถบรรทุกหกล้อกลางยี่ห้อ ISUZU รุ่น TL แปดสิบห้า แรงม้าครับท้ายหัวคัสซีครับ รถเดิมบางครับภายในอุปกรณ์ครบเครื่องเกียร์สมบูรณ์ครับช่วงวางกระบะสี่เมตรสามสิบครับหากเพื่อนๆต้องการรถบรรทุกหกล้อกลางไว้ต่อเทรลเลอร์บรรทุกรถแมคโครเล็กหรือรถเกี่ยวข้าวหรือจะต่อดัมวิ่งพืชผลทางการเกษตรได้ครับคันนี้ขายในราคา เก้าหมื่นแปดพัน บาท เก้า เอกสารเล่มทะเบียนพร้อมโอน หากเพื่อนๆสนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ แปด สี่ แปด สอง หนึ่ง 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 ห้า แปด ศูนย์ แปด สี่ แปด สอง หนึ่ง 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 ห้า แปด หรือนัดหมายดูรถได้ที่อำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์ครับ